สวัสดีครับวันนี้วันหยุดไม่ได้ไปเที่ยว แต่คือสติ๊กเกอร์มันเก่าก็จะแกะออก เพื่อนๆหลายคนก็อยากจะแกะออกนะถ้าสติ๊กเกอร์มันเก่าเงี้ย แล้วแกะนี่แกะยังไงแกะยากมากเนี่ยขาด แกะไม่ออกครับ
นี่ยาดาเกะได้แล้วค่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีแกะ ว่ายังไงมันจะออกไหม แล้วก็จะแกะให้ดูเพราะไอ้นี่มันสีซีดแล้วตัวเนี้ยสีแดงตอนติดใหม่ๆสีแดงสวยทีนี้มันซีดแล้วก็ต้องแกะออกแล้ว ผมจะแกะออกแล้วจะติดใหม่เป็นกราฟิกของเราเอง เอาวิธีการลอกสติกเกอร์เราก็จะใช้อุปกรณ์แค่ตัวเดียวครับก็คือไดร์เป่าผม เนี่ย ลอกสำหรับส่วนที่มันแกะยากก็เป่าไปเลย เป่าให้ตัวนี้มันมีคุณสมบัติเหนียวขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็กาวมันก็จะจะร้อนแล้วก็จะช่วยให้มันแกะง่ายขึ้นนะพูดง่ายๆอืม เป่าไปสักพักนึงฮะให้จนมันร้อนเลย
โอ้ย เกได้
แต่ตัวนี้สติกเกอร์มันคุณภาพไม่ค่อยดีด้วยแหละ แห้งแล้วก็กรอบไปเลยเร็วเร็วมากติดพร้อมกันกับตัวนี้นะแต่ตัวนี้ยังสติกเกอร์ยังแกะง่ายอยู่เนี่ยสังเกตดูว่าเด็กๆยังแกะได้อยู่แต่ตัวเนี้ยไม่มีใครแกะได้ แต่ไอตัวนู้นน่ะสติกเกอร์มันมันเหนียวยังเหนียวอยู่ ที่เด็กแกะเองเนี่ยเด็กก็ยังแกะได้ แต่ตัวเนี้ย
แต่ว่าเด็กจะได้แกไม่ได้ค่ะ
แต่ตัวเนี้ย ผู้ใหญ่ยังแกะไม่ได้นะครับยากต้องเป่าให้มันร้อนเลย
โอ้ ย
ร้อนเราก็เช็คดูว่ามันได้อย่างอ่ะเนี่ยเริ่มได้แล้วฮะ มันเริ่มมีความเหนียวขึ้นแล้ว
เหนียว
เราก็ค่อยแงะมุมมันฮะ พยายามแงะจากมุมที่มันเป็นมุมแหลม มุมแหลมแหลมนะ เนี่ยแล้วก็ให้มันจับให้ได้พอดีโชคดีวันนี้ไม่ได้ตัดเล็บด้วย แต่จะร้อนมือหน่อยนะฮะถ้าไม่ร้อนก็ไม่ออกเลย อ่าเนี่ยเริ่มออกแล้วครับไหวไอ้นี่ อ่านี่เริ่มออกแล้วครับ แต่สติ๊กเกอร์มันกรอบก็พยายามเป่าให้มันเหนียวเหนียวหน่อย นี่ค่ะไม่ไม่หนูหนูแกะนี่ไม่ได้ค่ะอันนี้มันต้องผู้ใหญ่แกะค่ะเพราะมันไม่งั้นมันขาดกันเนี่ยเห็นไหมขาดเร็วมาก เพราะว่ามันกรอบไอ้นี่หนูแกะไม่ได้หนูต้องแกะอันสีขาวค่ะหนูต้องแกะอันสีขาวนะเอาไป โอ้โหสนุกกันดิ อ่าหลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว มันจะออกตามมาเอง อ่าโอเค one two three ปิ้งโอเคชิ้นสุดท้าย อันนี้มันกรอบนะครับเนี่ยมันกรอบมากเลยอ่ะเนี่ยพอมันยิ่งมันแห้งแล้วเย็นเนี่ยกรอบไปเลย เป็นผงเลย เนี่ยมันจะป่นเป็นผงเลย อ่ะทีนี้คราบกาวที่มันทิ้งค้างอยู่เนี้ย แล้วก็ต้องเช็ดออกนะ คือจริงๆทินเนอร์ก็ใช้ไม่ได้ ก็จะลอกสีรถไปด้วย คือเราต้องคือทีนี้ผมจะแนะนำตัวนี้ ให้มันดูตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันเป็นน้ำยาเช็ด กาวซิลิโคนนะเช็ดกาวซิลิโคนคือเช็ดซิลิโคนนะพูดง่ายๆคราบซิลิโคนแต่มันก็เช็ดคราบกาวได้นะฮะ คือเราซื้อแบบนี้มันจะถูกกว่า ไอ้ที่เป็นสเปรย์ล้างคราบกาวไอ้นั่น ไอ้นั่นไม่เคยออกดีเท่าตัวนี้ด้วย เท่าที่ผมเคยใช้มานะตัวนี้เลยแนะนำก็เอาน้ำยาเนี้ยเทใส่ฟ็อกซี่เนี่ย แล้วเราก็คราบกาวอยู่ตรงไหนเราก็ฉีดไปเลยครับแต่ระวังนะฮะพวกนี้เป็นสารเคมี ฉีดพ่นไปเลย พ่นสักพักหนึ่งแล้วก็เช็ดได้เลย พ่นเสร็จเราเช็ดตามเลยนะฮะคราบกาวที่เห็นเห็นเนี่ย ใช้ผ้าสะอาดหน่อยเช็ด เนี่ย เช็ดเช็ด เนี่ยเช็ดไปเลยครับ แต่มันก็มีขายนะฮะสเปรย์ล้างว่าทั่วไป แต่ผมว่ามันแพงกว่านี้ไอ้นี่ได้เยอะ ใช้งานได้เยอะกว่า แล้วก็เช็ดก็ออกเหมือนเขาอ่ะ เนี่ยมันจะละลายออกมา